สวัสดี ด้านบนนะคะ สินค้า ส่วนด้านล่างนี่คือเพื่อนๆของเขา ของเพื่อนนะคะ คอปเปอร์ลมนะคะ รุ่นจัมโบ้และของเพื่อน ของเพื่อนของเพื่อน วันนี้เขาก็จะมาเป็นแบบ The Gang ให้เห็นกันจะๆนะคะ ชัดเจนทุกทุกชิ้น อ่ะพร้อมไปตัวถัดไป อ่ะบอกโค้ดก่อน โค้ดก็จะเป็น 400 600 800 S H S H แล้วก็ตัวปาก็เป็น 400 600 800 PH นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อไซส์ใหญ่จัมโบ้นะคะไซส์ใหญ่จัมโบ้ กดในตะกร้าได้นะคะ กดในตะกร้าได้เลย ของในตะกร้ามีของพร้อมส่งนะคะ ออกใบกำกับภาษีได้นะ ออกใบกำกับภาษีได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็งงๆกับการวางสินค้าของเรา ไม่เป็นไรเราวางให้มันงงไปอย่างนั้นแหละ จะได้แบบ มันไม่เหมือนคราวที่แล้ว ไม่เหมือนเมื่อวาน ไม่เหมือนวันไหนเลย วันนี้มันไม่เหมือนอะไรเลยนะคะ เพราะตั้งใจไม่ให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะก็เหมือนเมื่อวาน เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยทำให้ไม่เบื่อ ให้งงไปเลย งงกันเข้าไปอย่าง อ่ะถัดไป อันนี้พ้องเพื่อนต้องเอาไปเก็บนะคะ เพราะว่ามันจะโหลดได้ มันไม่สามารถ ก็เรียกอะไรนะ ไม่สามารถอยู่ด้วยตัวมันเองได้ <laughs> มันเป็นคนอย่างนั้น มันไม่มีแข้งมีขาอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง อ่ะ ถัดไปก็จะเอาอะไรดี เอาอะไรดี เอาอะไรเด็กๆ เอาเกลียวในเนาะ เกลียวใน อันนี้เกลียวใน1นิ้วเห็นไหม1นิ้ว1นิ้ว เห็นเกลียวไหม1นิ้วนะคะ6หุน แล้วก็4หุน เราวางให้เห็นกันจะๆนะคะ จะๆกันไปเลย ของเพื่อนก็กระเถิบมานะคะ โอเค ยี่ห้อ Mitto เห็นไหม MITTO อันนี้บาง จะไม่เห็นโลโก้ของเรานะคะ อันนี้เกลียวใน1นิ้วเห็นไหม1นิ้ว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  อันนี้6หุน6หุน6หุน แล้วก็4หุน กระต่ายดุกดิกอะไรลูก ลูกอยากออกสื่อ วันนี้ลูกอยากออกสื่อเหรอ ออกไหวไหมล่ะลูก กระต่ายน้อยของเราก็จะชอบแบบอยากช่วยนะคะ เขาเป็นเด็กกตัญญู แม่ออกสื่อต้องออกสื่อกับแม่ด้วยอะไรเงี้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว จอคอมพิวเตอร์เราก็ดีเกินมีการจัดหน้าจอกันแบบกรุบกรับ สนุกสนาน ชัดเจน อ่ะ diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะ นะ diameter รูซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ สั่งสินค้ากันได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะกดแชร์ <laughs> กดแชร์ได้ นะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย แล้วก็มีตัวปลั๊กนะคะตัวปลั๊ก สินค้าอยู่ในตะกร้าแล้วนะ ข้าวหมดกินหญ้าไปก่อนนะลูก มีว่ามีเติมหญ้าให้เก่าแล้วนะ คุยกับลูกนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวลูกจะเสียใจนึกว่าแม่ไม่ใส่ใจใส่ใจได้แค่มอง ประมาณนั้น เห็นไหมเห็นเกลียวในเนาะเกลียวในนะคะอันนี้รุ่นจัมโบ้ที่วางก็จะเต็มๆอย่างเงี้ยนะ กินหญ้าไปเลยลูกโอ้มันสะดุ้งเว้ยแม่แหกปากขึ้นมามึงไปอยู่เลยข้างล่างข้างบนหญ้าใหม่อยู่ข้างบน ไปอยู่ข้างล่าง กินหญ้าเก่าก็ได้อะช่วยแม่ประหยัดกินหญ้าเก่าไปก่อน เทหญ้าใหม่ให้ข้างบนลงไปกินข้างล่าง มันได้อย่างนี้เนาะ เมื่อวานก็วิ่งไล่ <laughs> กระต่ายวิ่งไล่ตกใจ แม่วิ่งหนีอย่างเร็วทำไมต้องวิ่งหนีอย่างเร็วกลัวเหยียบกระต่าย <laughs> อ่ะ diameter รูปลั๊กเอ้ยไม่ใช่ diameter ปลั๊กก็เท่ากันนะคะ diameter ปลั๊กก็เท่ากันนะคะเห็นปะ diameter ปลั๊กก็เท่ากันคือตรงนี้นะมันจุกปลั๊กมันเท่ากันเห็นไหม สินค้าพร้อมส่งนะคะ เข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนบอกได้นะบอกเราได้เลยเดี๋ยวหยิบให้ดู นะคะหยิบให้ดู อยากดูตรงไหนอยากดูอะไร บอกได้นะคะ อยู่สมุทรสาครค่ะอยู่สมุทรสาคร สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย โค้ดในการสั่งซื้อ400 600 800 S F นะคะแล้วก็ตัวปลั๊กก็จะเป็น400 600 800 PF นะคะ ไปดูตัวถัดไป เราก็ตัวปลั๊กเก็บไปเพราะว่าพื้นที่มันเยอะ พื้นที่ข้างหน้ามันเยอะเยอะไหม เยอะบางเยอะไปหมดแกล้งแกล้งแกล้ง อ่ะเกลียวนอก อันนี้1 นิ้ว6 หุน4 หุนนะคะเกลียวนอก เห็นชัดนะวางขึ้นแท่นมาแบบซูมๆหรือว่าไกลตาไป ไกลตา ก็ไม่เป็นไรก็ ดูกันไป สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่งเข้ามาแล้วกดแชร์ได้สนใจสินค้าตัวไหนกดสั่งซื้อกันได้เลยกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์เข้ามาแล้วกดแชร์ แล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นเกลียวนอกใช่ไหมตรงนี้คือจุดที่แตกต่างกันคืออยู่ตรงนี้ตรงเกลียวนอกตรงเนี้ย นะตรงนี้คือจุดแตกต่างกัน จุดที่เหมือนกันก็คือเนี่ยเราบังให้ดูแล้วจุดเหมือนกัน diameter มันก็เลยเท่ากัน หน้า diameter เท่ากัน ปึ๊บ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  มีตัวปลั๊กด้วยเหมือนกันนะคะตัวปลั๊กเหมือนกัน เราขายมา30 กว่าปีแล้วนะคะ Mitto M I T อ่ะ T T O T ต้อง2ตัว เห็นไหมปลั๊กเท่ากันนะตรงนี้ เกลียว4 หุน6 หุน1 นิ้ว4 หุน6 หุน1 นิ้วนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะ ดูสินค้าบนแท่นอันนี้คือบนแท่นนะคะสินค้าที่เราพูดถึงก็คืออยู่บนแท่นส่วนน้องๆที่กระจัดกระจายอยู่ตรงนั้นก็คือเผื่อ วางเผื่อไว้เผื่อแบบอยากเห็นตัวอื่นหรือด้วยแบบทีเดียวเลยอะไรเงี้ย เบิ่งได้ทันทีนะคะระหว่างที่เราพูดถึงตัวที่เรากำลังพูดคุณลูกค้าก็สามารถจะแอบมองตัวที่มันโผล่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 อยู่ตรงนั้นได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ
สินค้าที่เราพูดถึง
สินค้าพร้อมส่ง มองเห็นสินค้ากันทุกคนนะคะ อยากดูใกล้ดูไกลแจ้งได้นะคะ โค้ดในการสั่งซื้อนะโค้ดในการสั่งซื้อ 400 600 800 SM นะคะแล้วก็ตัวปลั๊กก็จะเป็น 400 600 800 PM นะคะอันนี้เป็นรุ่นจัมโบ้นะอันนี้เป็นรุ่นจัมโบ้นะคะรุ่นจัมโบ้ เผื่ออยากเห็นใกล้ๆ ถัดไปก็เป็น standard นะคะ Standard นะคะ อันนี้เป็นหางปลา standard หางปลา standard สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเรากำลังขายข้อต่อลมนะคะ ยี่ห้อ Mitto MIT 2ตัวนะ MIT 2ตัว MITTO นะคะ เป็นยี่ห้อของคนไทยนะคะ ผลิตในประเทศไทยขายมา30กว่าปีแล้ว แม่ค้าจะ50แล้ว <laughs> แม่ค้าจะ50แล้ว ปีหน้าแม่ค้า50อ่ะ <laughs> โอเค มีตัวปลั๊กด้วยอ่ะให้ดู diameter รูซ็อกเก็ตก่อนนะคะ diameter รูซ็อกเก็ตทั้ง4ไซส์จะต้องเท่ากัน เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะจ๊ะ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 เห็นไหมอ๋อแล้วก็ถ้าท่านใดแบบเป็นแนวซ่อมบำรุงเนอะก็อยากซ่อมบำรุงตัวซ็อกเก็ตตัวซ็อกเก็ตก็คือแค่นี้ นี่ก็คือแค่ตรงนี้เนี่ยตัวซ็อกเก็ตนะคะ ก็สามารถเปิดตะกร้าเราหยิบอะไรนะคะ กดสั่งซื้ออะไรไป spare ไปเปลี่ยนได้ ตัวลูกก็มีเอ้ยไม่ใช่อะไรนะตัวปลั๊กนะคะ ก็มี4ไซส์เหมือนกัน ตรงที่เหมือนกันคือตรงนี้ พอวางแบบนี้แม่ค้าก็สนุกเลย <laughs> มันจะทิ่มตาแม่ค้าดีอ่ะ โค้ดในการสั่งซื้อนะคะ10 20 30 40 S H S H นะคะ แล้วก็ตัวปลั๊กก็จะเป็น10 20 30 40 P H นะคะ P H นะคะเดี๋ยวใส่กำไลหน่อย เพราะว่าเผื่อแบบข้างนี้คือมือขวาแม่ค้า ข้างนี้คือมือซ้ายแม่ขวาแม่ค้าเดี๋ยวจะแบบเอ้ยมือ อะไรนะภาพรีรัน <laughs> ไม่รันไม่รีไม่รีไม่รันนะ ไปตัวถัดไป ตัวถัดไปก็จะเป็นตัว เกลียวนอกแล้วกันเนาะ เกลียวนอกเกลียวนอกก็จะมี4ไซส์เหมือนกัน มี4หุน3หุน2หุน1หุน ระหว่างที่ดูของอยู่บนแท่นก็สามารถดูของที่อยู่ใต้แท่นได้ไปเพลินๆ diameter เขาเท่ากันนะ diameter เขาเท่ากันเห็นป่ะ diameter เท่ากัน วัตถุดิบเป็นเหล็กนะคะวัตถุดิบเป็นเหล็กที่เราร้องเพราะว่าเรากลัวมันหล่นแล้วกระเบื้องมันแตก กระเบื้องแตกมันก็จะบาดเท้ากันนะคะเวลาคนเดินไปเดินมา เดี๋ยวบาดกระต่ายอุ้ยเป็นห่วงแต่ลูกนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาก็สินค้าพร้อมส่ง สนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถาม หรือแบบเอ้ยมองไม่เห็นขอใกล้ๆจอหน่อยอะไรเงี้ย ก็บอกได้นะคะ บอกกันได้ว่ากระเถิบมาหน่อยเจ๊มองไม่เห็น ก็บางทีเจ๊เอามาใกล้ก็ไม่เห็นมีใครสนใจเจ๊ก็เลยเอาไปไกลๆเผื่อจะแบบเฮ้ยอยากดูตัวนั้นน่ะ <laughs> เจ๊คิดเอง เจ๊คิดเองว่ามีคนอยากจะให้เจ๊หยิบของให้ดู ความคิดมันโลดแล่น อ่ะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะ กดแชร์ได้เลย สินค้าพร้อมส่ง สินค้าพร้อมส่ง อ่ะโอ้เราก็อ่ะเออนั่นแหละอ่ะ ตัวพักเดี๋ยวเราจิบตัวพักให้ใจเย็น ไม่มีใครว่าอะไรเจ๊ใช่ไหม เขาบอกว่าปล่อยเจ๊แกเพ้อไปแกเป็นป้าข้างบ้าน เออแต่เป็นป้าข้างบ้านที่นิสัยดีนะไม่เป็น introvert มากอย่ามายุ่งกับฉันฉันอยู่ของฉันดีๆเงียบๆโอเคนะคะ เป็นป้าข้างบ้านแบบเงียบๆฉะนั้นก็ใครอยู่ข้างบ้านเจ๊ก็จะสบายนิดนึงเพราะเจ๊จะไม่สนใจ <laughs> เจ๊จะไม่วุ่นวาย เจ๊จะไม่วุ่นเหวอเจ๊จะอยู่ของเจ๊ดีๆนะคะอ่ะแต่จะมีกระต่ายคอยยกหูขึ้นมาแอบฟัง กระต่ายนิสัยป้าข้างบ้านมากเลย <laughs> โอเคหนูไม่มาโอ้ยมองหน้าวันนี้ไม่ได้ว่าลูก10 20 30 40 PM นะคะ แล้วก็ตัวซ็อกเก็ตก็จะเป็น 10 20 30 40 SM นั่นเอง โอเค ตรงนี้คือจุดที่เท่ากันนะ ตรงปลั๊ก โอเค ไป อุ๊ย เอ้า จะเที่ยงแล้ว แม่ค้า แม่ค้า แม่ค้าทำอะไรอยู่วะ แม่ค้ามัวแต่เมาส์ มัวมวย เมาส์มวย แม่ค้า อ่ะเกลียวในแหมยืนเรียงกันด้วยความน่ารัก อ่ะอันนี้เกลียวในนะคะ เกลียวในก็มีเกลียว1 หุน2 หุน3 หุน4 หุน1 หุน2 หุน3 หุน4 หุนนะคะเนี่ยอ่ะ diameter เขาเท่ากันนะคะ เหมือนกับปลาเลยนะอ่ะทอดปลาข้างนี้สุกแล้วหันอีกข้างหนึ่ง วันนี้แม่ค้าเพลินนิดนึงนะคะ <laughs> โอเค อ่ะ ถัดไป ก็จะมีตัวปลั๊กด้วยเช่นกันนะคะ ตัวปลั๊กด้วยเช่นกัน จุกเขาจะเท่ากันนะ จุกปลั๊กเนี่ยเราขอเรียกเป็นจุกปลั๊กนะคะ ภาษาช่างเรียกว่าอะไร ภาษาเราเรียกว่าจุกปลั๊ก มันใช้ได้เหมือนกัน อ่ะโค้ดในการสั่งซื้อ 10 20 30 40 SF นะคะ แล้วก็ตัวปลั๊กก็เป็น 10 20 30 40 PF นั่นเอง อ่ะ ไปเร็วๆเลยเพราะลูกค้าบอกว่าเร็วๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวจะเที่ยงแล้วกินข้าวแล้วแม่ค้าพูดช้า แล้วก็ตัว standard ก็จะมีตัวน็อตล็อกสาย PU ด้วย5คูณ8 6.5คูณ10 แล้วก็8คูณ12นะคะ5คูณ8 6.5คูณ10 และ8คูณ12เปิดอย่างนี้ ปุ๊บเอาสาย PU ใส่เข้าไปแล้วก็หุ้มตรงเดือยตรงนี้แง่งๆเห็นไหมแง่งๆแล้วก็ดันกลับมาล็อกปั๊บ ก็จะเรียกว่าน็อตล็อกสาย PU นะคะอยู่ในกลุ่มของ standard จัมโบ้ไม่มีนะจัมโบ้ไม่มีนะคะแล้วก็ กระเถิบไปสิ มีตัวปลั๊กด้วย ตัวปลั๊กก็มี3ไซส์เหมือนกันนะคะ8 คูณ 12 6.5 คูณ 10แล้วก็5 คูณ 8จุกปลั๊กเข้ากัน จุกปลั๊กเข้ากันนะคะจุกปลั๊กเข้ากัน สินค้าพร้อมส่งนะสินค้าพร้อมส่งนะคะ สนใจตัวไหนก็แจ้งได้นะคะแจ้งได้นะคะ ไกลๆแล้วก็มีรถรับส่ง เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะ โค้ดในการสั่งซื้อ10 20 30 SAH 10 20 30 PAH นะคะอันนี้ก็คือรุ่น Standard แล้วก็รุ่นจัมโบ้นะคะมีอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำเอาหมาย ตัว double plug double plug ยังไงใช้ยังไงนะคะเราก็จะใช้ต่อระหว่างซ็อกเก็ตกับตัวซ็อกเก็ตแบบนี้นะคะเพราะว่ามันต่อกันไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยมีตัว double plug ขึ้นมาจะใช้ก็ต้องกดหนึ่งครั้งใส่ปลั๊กเข้าไป ขอแรงหน่อย นี่นะคะปึ๊บ กดหนึ่งครั้งได้แล้วก็ตรงนี้ก็คือตัว double plug ต่อซ็อกเก็ตกับซ็อกเก็ตนั่นเองนะคะ อันนี้รุ่นจัมโบ้รุ่นจัมโบ้ รุ่นจัมโบ้นะคะรุ่นจัมโบ้ เราก็มีรุ่น standard ด้วย รุ่น standard ก็ ทำเหมือนกัน เอาเธอออกมารายงานตัวปึ๊บ รุ่น standard ก็ทำแบบเดียวกันนะคะก็จะเป็นสมมุติว่าซ็อกเก็ตมาแล้วซ็อกเก็ต แล้วก็ ซ็อกเก็ต นะคะ ต่อกันไม่ได้ ก็ใช้ตัว double plug กดหนึ่งครั้งมือปึ๊บให้ใส่ปลั๊กเข้าไป เอา โอ้โหติดมือเฮ้ย อ่ะ เล็กจัดก็ไม่เข้ามือจับไม่ถนัดอีกอ่ะนี่นะคะ ก็ double plug อยู่ตรงกลางนะคะ double plug อยู่ตรงกลางเชื่อมต่อ สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าได้เลยอ่ะ double plug อันนี้ standard อันนี้จัมโบ้ใช่ไหมชัดเจน อันนี้ก็เป็นสินค้าของ Mitto นะคะเป็นข้อต่อลมนะคะข้อต่อลมของ Mitto แล้วก็มีตัว ตัวนี้ที่ต่อกับปืนลมไม่ได้ขายปืนลมขายตัวปลั๊กตรงนี้ มันจะเกลียว2หมุนเท่ากับ 20 PM มันสามารถหมุนได้แบบนี้นะคะ สามารถกดที่ตะกร้าได้เลย แล้วก็ตัวเชื่อมต่อท่อ PU นะคะ ตัวเนี้ยเผื่อเพราะแบบมีท่อเขาเรียกอะไรรั่วอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาตัวนี้มาตัด หมายถึงเอาตัดท่อชุบชุบชุบแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ นะคะ ต่อท่อมันก็จะทำงานได้ลมก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มทางลมนะคะ เพิ่มทางลมเราก็จะมี3ทาง อย่างตัวนี้เรียกว่า 300Y 300Y ก็จะขายคู่กับ 20 PM แบบนี้ เพราะว่าจะได้ใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ต่อท่อปุ๊บลมออก3รูพร้อมกันนะคะ ระหว่างที่ยังไม่ได้ใช้ ไม่มีปลั๊กไปดันลมก็ไม่ออกนะคะ อันนี้ 300Y แล้วก็มีแบบ2ทางด้วย 200V ขายคู่กับ 20 PM ไปแบบนี้เซตแบบนี้นะคะ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเหมือนกัน ปึ๊บลมออก2ลมนะคะ ถัดไปเป็น 300L 300L ก็แบบ slim มาแบบ slim นะคะแบนๆลมออก นะคะ แล้วแต่การใช้งานนะคะ อันนี้ 300L ถัดไป 300 เอ้ยไม่ใช่ 3Y 3Y ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับ 20 PF เจาะเอ้ยใส่ปุ๊บมันสามารถ rotate หมุนซ้ายหมุนขวาคือใส่ให้ชิด อันนี้เราหลวมๆให้ดูเฉยๆนะคะ ใส่ชิดแล้วมันสามารถหมุนอย่างเงี้ย ต่อท่อไว้แล้วเราก็สามารถขยับกึ๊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 บท่อก็ไม่พันกัน 3Y จ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาที่20ไม่ใช่20 200 TM 200 TM คือ rotate ได้แบบนี้นะคะ rotate ได้แบบนี้เป็น2ทางนะคะ แล้วก็มี2รุ่นรุ่นเกลียวกับรุ่น ปลั๊กรุ่นเกลียวจะเรียกว่ารุ่น 200 TM นะคะ ถ้ารุ่นตรงนี้เป็นจุกปลั๊กแบบนี้ เป็นปลั๊กแบบนี้เนี่ยเป็นปลั๊กแบบนี้ ถ้าเป็นปลั๊กแบบนี้ก็คือรุ่น 200T นะคะ ถ้าเป็นรุ่นเกลียวแบบนี้ 200 TM นะคะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะคะ ไป แล้วก็มา 300 EM 300 EM ก็คือตรงนี้เป็นเกลียว หมุนได้เหมือนกัน หมุนได้ทั้ง3ทางเลยหมุนได้หมุนได้ แล้วก็เป็น socket standard นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นปลั๊กไม่ใช่ เป็นเกลียว รุ่นเป็นเกลียวนะคะ เป็นเกลียว เอาข้างไหนดี รุ่นเป็นเกลียวนะคะ เป็นเกลียวตรงนี้ เรียกว่า 300 EM ถ้าต้องการเป็นปลั๊ก เป็นปลั๊กแบบนี้ก็รุ่น 300E นะคะ กดที่ตะกร้าได้เลย สินค้าพร้อมส่งทุก part นะคะ แล้วก็มีตัวปรับลมสำหรับแบบ พ่นสีด้วยใช้ไอ้เนี่ย นึกออกเนาะอ่ะมันก็จะมีลมบวกลมลบนะก็มีแอร์บวกแอร์ลบ มีแอร์บวกแอร์ลบอยู่นะคะแอร์บวกแอร์ลบเห็นปะ ปรับกันตามอัธยาศัย นะคะโอเควันนี้ มาช้าแล้วก็ไปแล้ว <laughs> ใครสนใจสินค้าตัวไหนสามารถกดที่ตะกร้าได้นะคะหรือถ้าแบบ เครียดแล้วอยากจะคลายเครียดเราก็มาต่อที่สมุดมันดลา ระบายสีของเรานะคะอันนี้เล่มหนึ่ง อันนี้เล่มสองนะคะข้างในแต่ละเล่มมี30ภาพนะคะ30ภาพไม่ซ้ำ เนี่ย30ภาพไม่ซ้ำดู ใช้กับสีเมจิกสีอะคริลิกสี marker นะคะได้หมดนะคะ ใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะกดที่ตะกร้าได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชม See you next time. Bye.